มาพบปะพูดคุย สร้างความรักใคร่กลมเกลียว แม้ผีตาโขนจะดูเป็นการละเล่นสนุกสนานที่เกี่ยวกับภูตผี แต่จริงๆแล้วยังผูกพันแนบแน่นกับพุทธศาสนา ในช่วงเวลานั้นจะมีการฟังเทศน์มหาชาติ ซึ่งบรรยายถึงพระเวสสันดรบำเพ็ญทานบารมี เป็นโอกาสที่คนในชุมชนได้ทบทวนคำสอนทางศาสนา ฝึกตนเองให้มีเมตตาอบอ้อมอารี มองผู้อื่นด้วยใจเมตตา รู้จักเสียสละแบ่งปัน เหล่าผีตาโขนก็เป็นดังตัวแทนที่เตือนสติว่า แม้สิ่งที่อยู่ในโลกวิญญาณจะดูแปลกประหลาด แต่เราก็อยู่ร่วมกันได้ หากมีความเข้าใจและมีเจตนาที่ดี ในสายตาของผู้เฒ่าผู้แก่ ผีตาโขนยังเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยปกป้องลูกหลาน การละเล่นและการเรียกขวัญ เชิญผีในโอกาสนี้เท่ากับเป็นการระลึกถึงครอบครัวและต้นตระกูล ผู้คนจะขอพรให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัย มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมรับกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฤดูฝน เมื่อเสร็จสิ้นพิธี เหล่าผีตาโขนก็จะลาไปอยู่ในถิ่นฐานของตน จนกว่าจะถึงฤดูกาลใหม่ที่เสียงเชิญชวนกลับมาดังอีกครั้ง แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนผ่านสังคมไทยมีความทันสมัยมากขึ้น แต่ชาวด่านซ้ายยังคงยึดถือวัฒนธรรมผีตาโขนเป็นเอกลักษณ์ โดยมีการจัดกิจกรรมให้เยาวชนได้เรียนรู้ วิธีการทำหน้ากาก ฝึกเต้นรำ และฝึกดนตรีพื้นบ้านอย่างกลองและฉาบร่วมกัน บางคนเมื่อโตขึ้นก็อาจผันตัวเป็นช่างทำหน้ากากผีตาโขน จำหน่ายให้คนที่สนใจ เกิดเป็นรายได้เสริมและเพิ่มความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นและต่างประเทศ ต่างเดินทางมาเยือนเพื่อชมขบวนแห่ผีตาโขน ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เมื่อกล่าวถึงผีตาโขนหลายคนอาจนึกถึงเพียงภาพหน้ากากสีสันฉูดฉาด และเสียงอึกทึก แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่แฝงใต้หน้ากากเหล่านั้น คือความสามัคคีของชุมชน เป็นการผสานพลังและความเชื่อทางศาสนา และความศรัทธาในบรรพบุรุษ ความสนุกสนานและเสียงหัวเราะในเทศกาลนี้ทำให้ผู้คนลืมความทุกข์ยากในชีวิตประจำวัน ความเชื่อต่อถึงกันอย่างแนบแน่น ทั้งผู้เฒ่าและผู้แก่ที่เป็นเสาหลักทางวัฒนธรรม และคนหนุ่มสาวที่เติบโตมากับความทันสมัย ล้วนกลับมารวมตัวในช่วงเวลานี้ เพื่อรักษาขนบและความเป็นชุมชนไว้ ในเช้าวันสุดท้ายของงานจะมีพิธีอุทิศบุญส่วนกุศลให้วิญญาณทั้งหลาย และขอพรให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล พืชผลอุดมสมบูรณ์ปราศจากภัยพิบัติ เหล่าผีตาโขนจะทยอยออกจาก